สวัสดีครับน็อตกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ตามหาผมในฟิวเจอร์นะ ผมออกมาอยู่คลองหนึ่งนะครับ ออกจากฟิวเจอร์เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ ชิดขวายูเทิร์นแรกมองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะครับ อันนั้นคือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน JSP นะ ออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ ก็ยังขายอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า ออก ออกมาอะไร เพราะว่ามันออนไลน์มันเยอะกว่านะ เดี๋ยวนี้มันออนไลน์เยอะแล้วของมันมันหมดเร็วนะครับ คือมาแป๊บเดียวหมด หมดแล้วก็ไม่มีของมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยต้อง ลดลดค่าเช่าไปนะครับ อ่ะผมมีนะครับสำหรับลูกค้าที่ตามที่ที่ถามผมใน YouTube นะ แล้วผมไม่ตอบนะ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ไม่มีเวลาจริง ลูกค้าทักมาที่ Facebook Page Shopee Lazada ไอ จี YouTube My Line Shop นะครับ เป็นชื่อเดียวกันหมดเลย ชื่อกร Converse Van กร Converse อะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เพจจะมี สองสาม เพจ มีกร มีกรกรรังสิต แล้วก็กร Converse Van นะครับ อ่ะ ผมทำคลิปขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าได้ดูสินค้าจริงๆนะครับ ทุกมุมนะครับ เวลาลูกค้าขอรูปเพิ่ม แอดมินก็จะส่งลิงก์ให้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าผมผมเรียนแบบนี้นะ ผมมีหน้าร้าน ผมขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ อ่าผมขายไม่ได้นะครับ เพราะผมมีหน้าร้าน ถ้าขายของปลอมโดนจับนะครับอ่ะ สินค้าที่ได้จากช็อปนะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ กล่องนะครับ แล้วก็ป้าย ป้ายบอกชื่อรุ่น บอกเบอร์รองเท้า แล้วก็เป็นรูปเป็นรูปรองเท้านะครับ เป็นรูปรองเท้า ข้างล่างจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ อ่ะ เปิดมา จะเป็นกระดาษห่อนะครับ จะเป็นกระดาษห่อก็จะห่อรองเท้ามา ห่อรองเท้ามาเอ ถ้าเป็นพวกหนังกลับเนี่ย มันจะห่อ มันจะกระดาษสองกระดาษ กระดาษจะมีสองอันนะครับ ผมเรียนลูกค้าแบบนี้นะ ตัวบอลสตาร์ตัวเก่าเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ของแท้ไม่มีขายแล้วนะครับ มีแต่ของปลอมที่มีขายนะครับ ตัวใหม่ที่ขายตามช็อปนะครับ จะเป็นตัวโปรนะครับ โปรคือกล่องกล่องสีเทานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะ หน้ากล่องเขียน yellow นะครับ yellow คือสีเหลืองเลยนะครับ แต่มันจะไม่เหลือง มันจะไม่เหลืองมัสตาร์ดนะครับ มันจะไม่ใช่เหลืองมัสตาร์ด อันนี้คือเหลืองมัสตาร์ดนะครับ สีนี้จะสว่างกว่านะครับ สีนี้จะสว่างกว่า คือมัสตาร์ดจะจะสว่างกว่า <coughs> วันสตาร์เหมือนเดิมทุกอย่างเป็นหนังกลับหมดนะครับ เป็นหนังกลับหมดเลยนะครับ หนังกลับหมด หนังกลับทั้งตัวเลยนะครับ วันสตาร์วันสตาร์เจ็ดศูนย์ สองรุ่นที่ยังผลิตขอบผ้าอยู่นะครับ ที่ยังผลิตขอบผ้าอยู่ รุ่นอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นดำนะครับ เส้นดำ ตัวนี้จะอยู่ในตระกูล KRON นะครับ จะไม่เหมือน จะไม่เหมือนตัวเก่าแล้วนะครับ ตัวเก่ามันจะเป็น ผมจำไม่ได้แล้ว มันจะเป็น Converse or One One Star อะไรเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตระกูล KRON หมดแล้วนะครับ คือป้ายจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะครับ ข้างบนจะเป็น Converse นะครับขาวๆจะเป็นตัวนูนนะครับ พื้น All Star เหมือนเดิม พื้นเหมือนเดิมนะครับ หนังกลับหมดเลยลิ้นก็เป็นหนังกลับนะครับ ตัวนี้อยู่ในตระกูล KRON คือ KRON จะทำตัวโปรนะครับ KRON จะทำตัวโปร หนังกลับแกะเชือกยาก ตัวโปรจะมีเชือกแถมสองสีนะครับ สีขาวกับสีเดียวกับตัวตัวตัวรองเท้านะครับ เชือกเชือกเชือกไม่มีขายแยกนะลูกค้า เพราะว่าสีสีไม่มีขายนะครับ ตัวตัวตัวโปรอยู่ในตระกูล KRON จะพิเศษหลายจุดนะครับ เชือกเป็นสีเหลืองกับสีขีดสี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 ตัวมัน แล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวปลายเชือกนะครับ ปลายเชือก จะมีปั๊มโลโก้ KRON เล็กๆนะครับ ปั๊มโลโก้ KRON นะครับ ตัวตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีนะครับ มีเฉพาะที่ขาวนะครับ ไม่มีหายแยกนะครับ คือหายก็หายเลยนะครับ แล้วก็ลิ้นจะตี KRON เหมือนกัน จะตี KRON เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ส้นนะครับ แล้วก็ที่พื้นไอ้ที่ soft นะครับ soft ถอดได้ครับ ตัวเก่าถอดไม่ได้ <coughs> โอ้ ตัวนี้จะเหมือนจะเหมือนแจ็คตัวเก่าอ่ะแจ็คแจ็คพื้นฟ้าตัวเก่า มันจะโค้งๆ ถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะเป็นรุ่นอื่น soft ถอดได้จริงแต่คือ soft มันแบนๆใช่ไหมแต่เนี้ยคือ soft มันโค้งรับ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 ส้นเท้านะครับรับส้นเท้าโค้งเข้าไป soft ก็จะตี KRON นะครับสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้จะนิ่มๆเป็นยางนะครับ พื้นก็จะเป็นแบบออตาเลยธรรมดาโล่งๆเลยไม่มีอะไรกับพื้นนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ตัวโปรคือยางยืดนะครับคือไม่ต้องไว้เชือกก็ได้ใส่แบบสวมอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเห็นไหมลูกค้าเป็นยางยืดสองข้าง คือใส่แบบสลิปก็ได้ ไม่ต้องไว้เชือกนะครับ แล้วก็ที่กล่องที่กล่องก็จะตี KRON ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับถ้ารุ่นอื่นจะไม่มีตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนเหมือนวันสตาร์เหมือนวันสตาร์เดิมนะครับแต่คือมันก็ผลิต คือเราก็ต้องเปลี่ยนแบบ บริษัทก็ต้องเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ทำซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับในราคาที่ย่อมเยาแต่ผมพูดตรงๆตอนนั้นนะมันสองสองเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันเพิ่มเพิ่มเชือกให้เพิ่ม soft ให้ตอนนั้นเป็น soft All Star ธรรมดานะครับ เพิ่มลูกเล่นอะไรต่างๆนานาคือในราคาที่ถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ คือมันก็หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีของปลอมนะตัวนี้ตัวนี้ยังไม่มีของปลอมตัวโปรนะครับยังไม่มีของปลอม ประเทศนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศเหมือนกันนะลูกค้าคือมันก็แล้วแต่คือแท้มันก็เวียดนามปลอมมันก็เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมาสนใจมาแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่ามัน มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับคือของปลอมก็จะทำให้เหมือนของแท้คือบางทีลูกค้าถามประเทศอะไรเวียดนามไปถามอีกร้านนึงประเทศเวียดนามเฮ้ยแม่งเวียดนามเหมือนกันทำไมมันถูกกว่าวะร้านนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันไม่เกี่ยวนะครับ ประเทศมันก็ทุกประเทศมีแท้มีปลอมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะก็ ไม่มีแล้วนะนะหมด สีเหลืองนะครับวันสตาร์สีเหลือง นะครับมีเชือกสองสีนะครับ สีเหลืองดาวขาวนะครับตัวโปนะครับหนังกลับนะครับเวียดนามนะครับ ขอบผ้าครับพื้นธรรมดา พื้นออตาธรรมดานะครับ soft ถอดได้มีโลโก้ KRON นะครับกล่องสีกล่องสีเทา กล่องสีเทานะครับ ราคา ราคาเดิมอยู่นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะก็ อ๋อ นวมตรงนี้นวมนวมก็จะเป็นหนังสีขาวนะครับ หนังที่ขาว นวมเป็นหนังที่ขาวนะครับ ผมย้ำนะครับ ลูกค้าคือ คนมีหน้าร้านเนี่ย คือลูกค้าสบายใจเลยครับ คือเขาก็เปิดอยู่อย่างเงี้ย ลูกค้าก็ตามหาได้นะครับ ดูใน Google เอานะครับ อย่าไปซื้อแบบราคาถูกๆอะไรเงี้ยนะ บางทีคือ คือ คือผมที่ผมพูดเนี่ย คือลูกค้าน่ะ คือทักมาหาผมบ่อยอะว่าพี่ดูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันราคามันถูก คือซื้อมาแล้วใช่ไหม แล้วก็มา มาให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันไม่มีอ่ะ อย่างเงี้ย เก้าร้อย แปดร้อย อย่างเงี้ย บางร้านขายหกร้อยอย่างเงี้ย อันนี้คือพูดถึงตัวเก่านะ อ่ะ เดี๋ยวยาวๆ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านกรนะ มีอะไรใหม่ๆผมจะลงไปให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ